แรงก็ได้แรง ออกกำลังก็ได้กำลังแหละ เชื่อหยาว่าเป็นแบบคนนั่น เป็นอยู่
เป็นอยู่เป็นอยู่
เออเป็นอยู่ตอนที่แล้ว
ก็เป็นกะจี
โอ้แจ่วแซ่บขนาดเลยทีเดียว
เจ้าค่ะ
แจ่วกับข้าวเหนียว
นิ่มใช่ไหมเจ้าค่ะ
อืม
นิ่มอุ่น เอาค่ะเอาเป็น
อาจารย์สร้างคม
เจ้าค่ะ
สอง จะมาจะไปถ่ายพาสปอร์ตแต่ว่าจะเขียนชื่อไว้ให้เผื่อเขาส่งไปรษณีย์มาที่นี่นะ
เจ้าค่ะ
เออเรื่อง7ต้อง47
ชื่ออะไรจ๊ะ
มหาเดชชัยเดี๋ยว
อ๋อเขาจะพิมพ์ไว้ตามไหน
จะ เออเดี๋ยวเผื่อเขาจะส่งมาที่นี่
เขาก็ไม่ไกล
ล้ำล้ำไหว
ไม่มาค่ะที่กันทองก็ไม่มา
โอ้โหทั้งวันทั้งคืนเลย
คนมีอีกไหมคะ
หนึ่งลูกคนสุดท้ายค่ะ
อ๋อ มีข้างบนมีสุดท้ายเลย
ต้องเดินทางนู้นเลยครับท้ายสุดครับท้ายสุด